ท่านผู้ว่าชูชาติ เกลแปง สวัสดีเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ครับ สวัสดีครับ คุณสุดาครับ สาวแม่ต๋ำเนาะ แล้วก็ท่านผู้ฟัง พ่อแม่พี่น้องชาวพะเยาที่เคารพรักทุกท่านครับ
เจ้า เป็นปกติเป็นประจ๋ำนะเจ้าในรอบสัปดาห์ตี้ผ่านมาเนาะท่านเนาะ
ครับ
ท่านผู้ว่าไปปฏิบัติภารกิจอะหยังพ่องนะเจ้า
ครับ
เริ่มกั๋นตี้เรื่องของก๋านพัฒนา เรื่องของก๋านออกแบบ แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของจังหวัดพะเยา ตี้อันตางมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เปิ้นมา
ครับ
เจ้า
ก็เป็นกิจกรรมที่ทางจังหวัดพะเยาได้รับการอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากทางศูนย์บริการวิชาการของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่กรุงเทพนะครับ ร่วมกับทางสมาคมการพิมพ์ไทย และก็ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เปิ้นได้จัดโครงการอบรมขึ้นมา มีประมาณ 10 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เปิ้นก็เลือกเอาจังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดแรกที่จะมาดำเนินการในการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ โดยเครือข่ายองค์ความรู้ของจังหวัดพะเยานะครับ คือเป็นการจัดอบรมหื้อความรู้ แล้วก็มีการฝึกปฏิบัติในการออกแบบผลิตภัณฑ์ และก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนเฮานะครับ ทั้งในส่วนของผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อมหรือ SME แล้วก็ OTOP ทั้งหลาย ก็มีผู้ที่ให้ความสนใจโดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้เป็นผู้ประสานงานเชิญมาจากทุกพื้นที่ทุกอำเภอนะครับ
เจ้า
จำนวนร่วม 200 รายนะครับ จัดที่โรงแรมเกตเวย์จังหวัดพะเยานะครับ ระหว่างวันที่ 10 11 มิถุนายน 2 วันด้วยกันนะครับ วันนั้นทางคณะวิทยากรจากกรุงเทพฯ จากหลายหน่วยที่ได้อู้มาตะกี้นะครับ เปิ้นเดินทางมากันเป็น 10 กว่าคน 10 กว่าท่านนะครับ เปิ้นตั้งใจอย่างมากมายนะฮะ ที่จะมาถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคนิคอย่างต่างๆ ในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับผู้ประกอบการผู้ผลิตในส่วนของจังหวัดพะเยาเฮานะครับ ซึ่งในวันดังกล่าวนั้นก็เป็นบรรยากาศที่ได้รับความสนใจนะฮะ จากพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาโดยเฉพาะผู้ประกอบการนะครับ รวมทั้งนักศึกษาจากมหาลัยพะเยาจำนวนหนึ่งก็มาร่วมกิจกรรมตวยนะครับ ผมก็ได้ฮับเชิญให้ไปเป็นประธานเปิดงานดังกล่าวนะครับ ก็ได้หันถึงบรรยากาศของความร่วมมือและความตั้งใจของการอบรม เพราะปกติสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ เนี่ยของจังหวัดพะเยาเฮาก็มีอยู่มากมายที่เป็นของดี แต่ว่าพอเอาไปขายแล้ว ในเรื่องเกี่ยวกับราคาค่างวด
เจ้า
มันก็ได้บ่ค่อยนักเท่าใด เพราะฉะนั้นการที่เปิ้นมาอบรมแนะนำเทคนิคต่างๆ ในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เคยทำกันมาเนี่ย เพื่อที่จะหื้อได้รูปแบบ โดยเฉพาะเปิ้นฮ้องว่า กล่องบรรจุภัณฑ์
เจ้า
หรือภาษาฝรั่งเปิ้นฮ้องว่า packaging
อ๋อ
นะครับออกแบบให้มันกระทัดรัดให้มันสวยงามให้มันสะดุดตาเป็นที่น่าสนใจ รวมทั้งมีขนาดที่พอดีหรือว่าสร้างคุณภาพของงานของผลผลิตนะครับแล้วก็ต้องคำนึงถึงเป้าหมายของกลุ่มผู้บริโภคโดยไม่ใช่เขาแปลงเอากล้วยทอดใส่ถุงก๊อบแก๊บแล้วก็ขายอย่างนั้นนะฮะมันก็ได้บ่กี่บาทแต่ถ้าเอาไปใส่กล่องงามๆนะครับแล้วก็ทำให้หน้าตาทำออกแบบ
เจ้า
ข้อความหรือว่ารูปร่างต่างๆให้มันดูน่าสนใจมันก็ขายได้ราคานักขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อนก็นำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมอบรมเนี่ยได้หันแล้วก็ให้ได้ลงมือทดลองด้วยตนเองอยากจะออกแบบผลิตภัณฑ์ของตัวเองในเรื่องของการบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะฮะเป็นกล่องเป็นซองเป็นถุงอย่างทั้งหลายเนี่ยเปิ้นให้คิดได้เองแล้วก็ในขณะเดียวกันเปิ้นเปิดโอกาสให้นำลูกหลานตัวเก่าที่สามารถใช้อุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์มาเรียนร่วมตัวเพราะบางคนก็อายุนักแล้วนะบอกค่อยเป็นในเรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ
เจ้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ไปทำก็คงทำมาได้เปิ้นก็เปิดโอกาสนะฮะตัวใจเต็มที่นะฮะเอาลูกเอาหลานเอาคนที่ไว้วางใจได้เอามานั่งตัวนะครับมาฟังตัวแล้วเปิ้นก็ให้ได้ทดลองทำ
เจ้า
2 วันด้วยกันนะฮะก็ ประสบความสำเร็จได้ดีนะครับทางคณะวิทยากรจากจุฬาจากสมาคมการพิมพ์ไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่เปิ้นมากันเปิ้นก็ดีใจเปิ้นหันเจ้าพะเยาเฮาตั้งอกตั้งใจกันนะครับเปิ้นบอกว่าคราวนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแห่งครั้งหนึ่งที่เราต้องการที่ให้พัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของอาชีพเรื่องโอท็อปเรื่องสินค้าชุมชนของเราเนี่ยให้ได้เพิ่มมูลค่าจะได้สามารถที่จะนำไปแข่งขันในตลาด
เจ้า
จังหวัดอื่นๆนะแม้กระทั่งสามารถที่จะไปแข่งขันในระดับต่างประเทศได้ด้วย
เจ้า
นะครับอันนี้ก็จะทำให้มีรายได้ดียิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นการสนองนโยบายรัฐบาลในเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปให้ก้าวไกลนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจครับ
เจ้าเขาจะได้หันแพ็กกิ่งแบบใส่ปลาส้มแพ็กกิ่งใส่กล้วยฉาบบ้านเฮาเนาะท่านเนาะ
ครับ ใช่มันไม่ใช่เฉพาะ packing เนี่ยเพิ่นแนะนำทั้งในเรื่องการปรับปรุงคุณภาพอย่างปลาส้มบ้านเฮาก็อาจจะทำมาห่อใบตองห่อ
เจ้า โอ้ เจ้า
พลาสติกถุงพลาสติกห่อมานะครับแล้วขายเป็นห่ออย่างที่เป็นปุกเป็นมัดเลยนะ <laughs> แต่ต่อไปถ้าสมมุติว่าถ้าสนใจอยากจะให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาจจะทำเป็นซองบรรจุสุญญากาศ
โอ้เข้าท่าแล้วเจ้าเจ้าเจ้า
นะฮะ แล้วก็เหมือนกับที่เชียงใหม่บางที่เพิ่นทำน้ำพริกหนุ่มใส่ซอง
เจ้า นั่น
ไส้อั่วใส่ซองแกงฮังเลใส่ซองอย่างนั้นนะแล้วก็ไปขายได้ทั่วประเทศ
เจ้า เนาะเจ้า
บางทีก็มีบางคนก็เอาติดไปต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศเจ้า
ว่าเดียวมันง่ายเพราะคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาบ่ต้องมาตำน้ำพริกหรือบ่ต้องมา หั่นผักอย่างต่างเสียเวลาตั้งไฟเตาแก๊สอย่างต่างเขาแค่ฉีกถุงฉีกซองมานะครับใส่ไมโครเวฟใส่จานกินได้เลย
เจ้า
เนี่ยมันจะต้องพัฒนาถึงขั้นนั้น
เจ้า
นะครับอันนี้ก็ได้มีการแนะนำกันไปมากมายนะครับอันนี้ก็คิดว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็คงจะได้รับประโยชน์แล้วก็อยากจะให้ได้ช่วยไปขยายผลกันลองเอาไปทำกันแล้วก็ถ้ามีความสนใจต้องการให้มีการ
เจ้า
อบรมอย่างเพิ่มเติมในโอกาสต่อไปก็ได้ช่วยสะท้อนช่วยบอกกล่าวมายังสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาเฮานะฮะเราจะได้ประสานเอาวิทยากรมาอบรมให้นะครับเป็นการพัฒนาอาชีพพัฒนารายได้ให้พี่น้องชาวพะเยาเฮานะครับ
เจ้า เจ้าสมัยต่ำจำว่าตั้งแต่ท่านผู้ว่ามารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหนึ่งในนโยบายของท่านก็คือออกไปแอวหาผู้สูงอายุคือความสำคัญกับผู้สูงอายุหรือว่าคนเฒ่าเมื่อบ่กี่วันที่ผ่านมาหันสมัยต่ำหันเว็บในส่วนของจังหวัดหันท่านมอบโล่แล้วก็เกียรติบัตรให้กับผู้สูงอายุก็เจ้า
ครับ ครับก็ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยานะครับร่วมกับทางเพิ่นฮ้องว่า สาขาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดพะเยานะครับซึ่ง ท่านได้เชิญผู้สูงอายุจากทั้ง9อำเภอของจังหวัดพะเยานะครับมาร่วมประชุมประจำปีพร้อมกับนั้นก็ได้เชิญผมไปเป็นประธานเปิดงานแล้วก็ได้มอบโล่มอบเกียรติบัตรนะครับเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ผู้สูงอายุดีเด่นจำนวนหลายรายนะครับที่ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการดูแลสุขภาพตัวเก่าแล้วก็ได้มีบทบาทสำคัญในการดูแลเอื้อเฟื้อบรรดาสมาชิกของชมรมผู้สูงอายุด้วยกันนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทางภาครัฐหรือราชการเราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้ เนื่องจากทุกประเทศทั่วโลกมีแนวโน้มของสังคม ประชากรต่างๆที่มีผู้สูงอายุนักยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องได้เตรียมการในเรื่องเหล่านี้ที่จะต้องให้ผู้สูงอายุนั้นได้มีความรู้มีความเข้าใจในการที่จะดำเนินชีวิตแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ดูแลกันเองแล้วก็มีหน่วยงานทั้งภาครัฐภาค ประชาชนต่างๆนะครับเครือข่ายต่างๆจะต้องมาร่วมมือกันนะครับอันนี้ก็ได้หันถึงผู้สูงอายุจำนวนนักนะครับวันนั้นก็น่าจะประมาณสัก100กว่าท่าน200ท่านนะฮะก็ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันดังกล่าวผมก็ได้อู้ได้จาได้ให้ กำลังใจนะครับผู้สูงอายุทั้งหลายที่แต่ละท่านมานั่นก็ดูก็แข็งแรงกันทั้งนั้นนะครับอายุเป็น 70-80 กันนะครับแต่เดิม
เจ้า
คุณสุดาสามารถถามคงอัน ทราบดีนะฮะ ตี้ว่าอันตะกี้ก็อู้ไปแล้วว่าผมได้มีโครงการไปเยี่ยมผู้สูงอายุทุกอำเภอ
เจ้า
ตอนนั้นก็ได้ไปกั๋นทั้งเก้าอำเภอแล้วนะครับ จ๋ำนวน 28 ท่านนะฮะ อันนั้นเอา 100 ปี๋ขึ้นไปนะครับ ถ้าจะ 100 ปี๋ขึ้นไปมาก็เปิ้นเดินทางลำบากนะฮะ ก็เลยไปอยู่ตี้เปิ้น แต่เฉพาะนี่หมายถึงผู้สูงอายุตี้เป๋นผู้นำ เป๋นแกนนำ เจ้า อ๋อ ในก๋านดูแล เช่น เป๋นประธานชมรม กรรมการบริหารชมรมผู้สูงอายุแต่ละอำเภอ
เจ้า
นะครับ และระดับจังหวัดเนี่ย เปิ้นก็มาประชุมกั๋น ก็ถือว่าเป๋นกิจกรรมตี้น่าชื่นชมยินดีนะครับ ตี้ผู้สูงอายุก็หื้อความสนใจ๋นะครับ แล้วก็ได้หื้อความห่วงใยซึ่งกั๋นและกั๋นนะครับ เป๋นสังคมตี้เอื้ออาทร ค่ะ นะครับ สังคมตี้มีความฮักความเข้าใจ๋ปรารถนาดีซึ่งกั๋นและกั๋นนะครับ อันนี้ก็เป๋นตั๋วอย่างตี้ดีของสังคมเมืองพะเยาเฮา ค่ะ นะครับ ตี้ผู้สูงอายุก็ถือว่าเป๋นทรัพยากรบุคคลตี้มีคุณค่านะฮะ ตี้จะเป๋นขวัญ เป๋นก๋ำลังใจ๋ เป๋นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานตานเต้านะครับ ถ้าผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพจิตตี้ดีนะ ลูกหลานก็สบายใจ๋ ไปทำก๋านทำงานต่างๆ ก็บ่ต้องเป๋นห่วงเป๋นหาม เพราะว่าเปิ้นดูแลกั๋นเองได้
เจ้า
นะครับ ทางราชการก็มีหน้าตี้ตี้จะหื้อก๋านสนับสนุนร่วมมือเปิ้นครับ
เจ้า จากเรื่องของผู้สูงอายุ เฮามาตี้เรื่องของก๋านจัดรูปตี้ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ของเจ้า ท่านเจ้าเป๋นจาใด
ครับ ของเจ้า อันนี้ก็เป๋นนโยบายของทางรัฐบาลตี้ได้หื้อทางกรมโยธาธิการและผังเมือง โดยเฉพาะสำนักงานโยธาธิการผังเมืองแต่ละจังหวัดได้พิจารณาตี้จะจัดทำโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ตี้บางแห่งมันมีปัญหาในเรื่องความแออัดยัดเยียดนะครับ เป๋นชุมชนดั้งเดิม ถนนหนตางมันก็คับแคบ ยิ่งถึงวันนี้โดยเฉพาะพะเยาเฮาก็คงจะเริ่มหันสัญญาณบางอย่างว่ารถเริ่มติด ถนนบางสาย ซอยบางสายมันก็คับแคบไปแล้วนะครับ และบางพื้นที่เนี่ยก็มันตั้งชุมชนมาเมินเป๋นหลายสิบเป๋นร้อยปี๋นะครับ ก๋านตี้จะขยายถนนอย่างเข้าไปก็ยังติดขัดในเรื่องเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ตี้ดินผู้เป๋นเจ้าของนะครับ บ่ว่าจะเป๋นเอกชน บ่ว่าจะเป๋นราชการอย่างต่างๆ ตี้สาธารณะอย่างต่างๆ ก็มีปัญหา บางตี้ก็เป๋นตี้ต๋าบอด หมายถึงว่ามีตี้อยู่ตางใน บ่มีตางเข้า บ่มีตางออก
เจ้า เจ้า
ก็ทำหื้อเสียโอกาสในก๋านตี้จะใจ๊ประโยชน์ เมื่อบ่มีตางเข้าตางออกก็เป๋นตี้บ่มีมูลค่า บ่มีก้า บ่มีสิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มันก็เป๋นเรื่องตี้น่าเสียดาย เป๋นเรื่องตี้ทำหื้อสูญเสียโอกาสในก๋านพัฒนาหื้อเกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับ อันนี้เปิ้นก็หื้อแต่ละจังหวัดได้พิจารณาในเรื่องนี้ จังหวัดพะเยาเฮาก็ได้เลือกเอาพื้นที่บริเวณเขต บริเวณของเขตพื้นที่เทศบาลตำบลท่าวังทอง และเทศบาลเมืองพะเยานะครับ ช่วงบริเวณ
ที่เชื่อมกัน
ริมถนนครับจะเป็นพื้นที่ที่จะเขาพยายามที่จะมีแนวคิดที่จะให้เชื่อมระหว่างถนนซูเปอร์ไฮเวย์สายนอก
เจ้า
กับถนนพหลโยธินสายในนะครับ ที่มี ป่าช้า นะครับของสุป่าช้าจีนอยู่ตรงกลาง
อ๋อตรงสุสาน
นะครับใช่สุสาน
ประตูเหล็ก
นะครับ
เจ้า
จะอยู่ย่านบริเวณนั้นนะครับ
เจ้า
อันนี้เพิ่นก็ได้มีการสำรวจ นะครับแล้วก็มีการเจรจา
อ๋อ ค่ะ
กับเจ้าของที่ดินในพื้นที่ดังกล่าวก็ ส่วนใหญ่กับทุกรายก็รู้สึกจะให้ความร่วมมือนะครับสนใจที่เขาร่วมคือมันจะมีหลักการอยู่ว่า
เจ้า
เจ้าของที่ดินบางแปลงเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องเสียสละที่ดินบางส่วนให้เป็นที่ดินส่วนกลาง ประมาณ 15% เนี่ยนะเพื่อที่จะตัดล็อกเป็นรถขยายถนนให้นะเป็นแนวร่องระบายน้ำ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำให้มันเป็นรูปถนนที่สวยงามเป็นระเบียบ
ค่ะ
นะครับพอเราสามารถทำได้ ตามผังที่กำหนดไว้นะครับก็จะทำให้ถนนกว้างขวางสวยงามการที่จะทำถนนนะครับอาจจะทำเทคอนกรีตมีทางระบายน้ำมีทางเท้าแล้ววันนั้นประชุมคณะกรรมการมีบางท่านก็เสนอว่าน่าจะมี อย่างก็ ทางจักรยานแต่ว่า
อ๋อปานรถถีบ
ก็อู้กันอยู่แต่ว่าก็คงต้องขึ้นอยู่กับความเป็นไปได้ของพื้นที่เพราะพื้นที่มันก็ บ่นักเท่าใดนะครับถ้าเอามาตัดเป็นถนนหมดก็เจ้าของที่ก็จะเหลือน้อยอย่างนี้
เจ้า อ๋อค่ะ
ครับ ก็รวมทั้งในเรื่องเกี่ยวกับการวางแนวสายไฟสายโทรศัพท์จะดูทั้งหมด นะครับก็เหมือนกับว่าตัดผังถนนใหม่ให้มันเป็นรูปร่างที่สวยงามมีทางเข้าออกได้สะดวกสำหรับที่ดินตาบอดต่างๆมูลค่าที่ดินมันก็จะสูงขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับทางเจ้าของที่ดินถ้าจะไปทำธุรกิจอย่างต่างๆต่อไปมันก็จะทำให้ มันเจริญขึ้นอ่ะมีโอกาสที่จะพัฒนามีมูลค่าสูงนะครับ
อ่ะ
เหล่านี้ก็ทำให้บ้านเมืองเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับอันนี้เราก็ได้มีการประชุมไป2ครั้งแล้ว ในวันอังคารที่11ที่ผ่านมาก็ได้มีการประชุมแล้วก็ที่ประชุมของคณะกรรมการ ระดับจังหวัดเราก็เห็นชอบในโครงการดังกล่าวนะครับแล้วก็จะได้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปซึ่งจะมีอยู่25ขั้นตอน
โห
ตอนนี้กำลังได้5ขั้นตอน
ไปหลายปีเจ้าท่าน
นะครับก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับอันนี้ก็เล่าฟังว่า
เจ้า
ในส่วนของจังหวัดพะเยาเราก็ได้พยายามที่จะดูแลชุมชนอย่างต่างๆนะครับพัฒนาให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามทุกคนได้รับประโยชน์มีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีทาง ราชการทางภาครัฐเราก็จะได้ดูแลในเรื่องสาธารณูปโภคสาธารณูปการ คือทุกคนได้รับประโยชน์ร่วมกันบ้านเมืองก็ สวยงามเป็นเรียบร้อยนะครับก็จะ มีความเจริญก้าวหน้าทุกคนได้รับประโยชน์ร่วมกันแต่ก็จะต้องเสียสละ
ค่ะ
ในบางส่วนที่ดินบางส่วนเพื่อที่จะให้นำไปใช้เป็นส่วนกลาง
เจ้า
หรือเป็นที่สาธารณะนะครับอันนี้ก็ได้มีการอู้จากันไปครับ
เราต้องเสียสละเพื่อส่วนรวมสักบางส่วนนะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ท่านผู้ว่าเจ้าอู้ถึงเรื่องของกิจกรรม To Be Number One จะไม่ต่ำได้ยินท่านผู้ว่าอู้ในรายการมันๆเกี่ยวกับเรื่องของการไปเยี่ยมสมาชิก To Be Number One พ่องนะเจ้า
ครับ
ล่าสุดเจ้า ตางคณะกรรมการอยู่ส่วนกลางตีเปิ้นมาติดตามผลการดำเนินงานของชมรม To Be Number One จังหวัดพะเยาก็เจ้าท่าน
ครับเรื่อง To Be Number One เป็นโครงการในพระอุปถัมภ์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2546 เป็นต้นมาก็ประมาณ 10 ปีเข้าปีที่ 11 แล้วนะครับทุกจังหวัดก็ต้อง ได้ดำเนินการในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นนโยบายของทางรัฐบาลของหน่วยงานราชการต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ได้ให้ความห่วงใยในปัญหา ของบ้านเมืองนะครับเปิ้นก็สนใจที่จะมาดูแลเรื่องของเยาวชนนะครับหันว่าเปิ้นได้ เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าสนใจอยากจะทำงานในด้านเกี่ยวกับเยาวชนครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นก็ได้ให้แนวทางในเรื่องเข้าถึงเข้าใจพัฒนาอย่างนะครับ
ค่ะ
เปิ้นก็น้อมนำมาเป็นแนวปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะ เรื่องของ To Be Number One นั้นคนทั่วไปมักจะเห็นในเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนไปเยี่ยมละอ่อนนักเรียนเยาวชนร้องเพลงเต้นรำอย่างนี้นะฮะ
เจ้า เจ้า
ก็อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆเนื้อหาสาระของ To Be Number One นั้นเป็นเรื่องที่ต้องการที่จะให้เข้าใจ ในละอ่อน ที่เป็นวัยรุ่นโดยเพราะถ้าเราไปอู้แบบคนเฒ่าคนใหญ่ละอ่อนมันบ่ฟังฉะนั้นบางทีก็จะต้องใช้เทคนิคใช้ความเข้าใจใน
ค่ะ เจ้า
ความรู้สึกความต้องการของละอ่อนต้องทำเป็นละอ่อนนะฮะต้องปรับเข้าไปหาเขานะครับคือละอ่อนนั่นได้มีความรู้สึกว่าเป็นหมู่เดียวกันหรือว่าจะอู้ภาษาเดียวกันนะครับ
เจ้า เจ้า
อันนี้ก็ได้ให้แต่ละจังหวัดได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ทางกระทรวงมหาดไทยก็สนับสนุนเรื่องนี้นะครับขอให้ผู้ว่าได้เอาใจใส่เรื่องนี้ตัว
ค่ะ
เพราะจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติด
ค่ะ
นะครับเพิ่นฮ้องว่า To be number one คือเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติด
ค่ะ
หรือว่าใครติดยายกมือขึ้น
อืม
หมายถึงว่าคนที่หลงผิดติดยานะครับก็ให้เปิดเผยตัวมาแล้วก็
เอากายกมือ
ต้องกล้ายกมือแล้วก็กล้าแสดงออก
เจ้า
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการพัฒนาฟื้นฟูรักษานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้ทำกัน ในส่วนของจังหวัดพะเยาเมื่อหลายเดือนก่อนได้เป็นนำเสนอผลงานในระดับภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่เฮาก็ได้รางวัลมา3ประเภท ครับคือประเภทจังหวัดดีเด่น ประเภทสถานศึกษาระดับมหาวิทยาลัยซึ่งมหาวิทยาลัยพะเยาก็ได้รางวัล และก็ระดับมัธยมโรงเรียนดงเจนวิทยาคมแต่เฮาหลุดไป2อันคือระ
พูดอะไรอย่างจ้ะ
ดับ ชุมชน นะครับแล้วก็
ค่ะ
ระดับ สถานประกอบการ
ค่ะบอกค่ะ
นะครับ ก็ยังบ่ผ่านเกณฑ์เตื้อนะครับ
เจ้า
ในส่วนของจังหวัด To Be Number One ดีเด่นเนี่ยของเราถือว่าตอนนี้จะต้องเตรียมผลงานที่ต้องไปนำเสนอในระดับประเทศ ที่เมืองทองธานีในประมาณกลางเดือนหน้า
เจ้า
นะครับ เมื่อวันพุธที่12ที่ผ่านมานี่ก็มีคณะกรรมการจากส่วนกลาง จาก To Be Number One ส่วนกลางเพิ่นก็ มาตรวจติดตามผลงาน นะครับในพื้นที่ของ จังหวัดพะเยาเฮาเพื่อมาดูว่า มีการบริหารจัดการจะได้มีผลงานจะได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการตรวจสอบผลงานจริงในพื้นที่นะฮะแล้วก็จะเป็นคะแนนส่วนหนึ่งที่จะนำมาไปรวมในการนำเสนอผลงานแห่งครั้งหนึ่งที่เมืองทองธานีในเดือนหน้านะครับทางคณะกรรมการที่เพิ่นมาเพิ่นก็มีความพึงพอใจแล้วก็มีความชื่นชมในการดำเนินงาน
ค่ะ
ของ To Be Number One ของจังหวัดพะเยาเฮาเพราะว่า ก็ทำกันมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ทำกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ผมเองก็ได้ยืนยันในส่วนที่ในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้มีโครงการผู้ว่า ออกไปพบปะสมาชิกชมรม To Be Number One ระดับโรงเรียน
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไปมาหลายที่แล้วบอกว่าจะเป็นช้างเชียงคำแม่ใจราชประชานุเคราะห์ก็เหลือแถมประมาณสัก 3-4 ที่นะครับ
ค่ะ
ก็จะพยายามไปให้ครบนะครับก็เพื่อที่จะ ไป พบปะนะครับบรรดาครูบาอาจารย์โดยเฉพาะรอนักเรียนแต่โรงเรียนนะครับซึ่งที่เป็นกลุ่มเป้าหมายแล้วก็เอาไปให้กำลังใจเขาเพราะละอ่อนนั้น มีศักยภาพหรือว่ามีความสามารถมากมาย ที่จะได้แสดงออกนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะการแสดงในเรื่องของ ทางด้านดนตรีเรื่องกีฬาเรื่องการดูแลอย่างต่างๆในกลุ่มของเขานะครับ ก็ไปให้กำลังใจไปให้การแนะนำอย่างต่างๆนะครับจะทำให้ มันเป็นรูปธรรมเป็นสิ่งที่ชัดเจนขึ้นมาว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่อู้กันเล่นๆละอ่อน
ค่ะ
ทุกคนนะครับทุกโรงเรียนเนี่ยมีความสามารถด้วยกันทั้งสิ้นผู้ใหญ่เราจะต้องให้โอกาสเขาจะต้อง นำเขาไปสู่ในเวทีที่ดีที่เหมาะสมนะครับเขาจะได้บ่ได้สนใจในเรื่องยาเสพติด
ค่ะ
นะครับจะได้ออกกำลังกายเล่นกีฬาเล่นดนตรีนะครับ ทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นความสามารถของเขานะครับอันนี้เราก็ พยายามจะส่งเสริมกันอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้ดำเนินการกันมากมายนะครับในส่วนของจังหวัดพะเยาแล้วก็กรรมการเพิ่นก็มาดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับซึ่งในวันดังกล่าวนั้นเพิ่นก็
ค่ะ
ดูแลก็มีความพึงพอใจนะครับเพิ่นก็มีข้อแนะนำหลายประการ
อืมเจ้า เจ้า
ให้กับทางจังหวัดพะเยาเฮาครับ
เจ้า มาแหมเรื่องหนึ่งเจ้าอันนี้ถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนะเจ้าโครงการรับจำนำข้าว
ครับ
ในส่วนของพะเยาความคืบหน้าไปจะได้ของเจ้าท่าน
ครับอันเมื่อวันพุธที่12ที่ผ่านมาจังหวัดเฮาก็มีการประชุมคณะอนุกรรมการ ในเรื่องการดูแล รับจำนำข้าวระดับจังหวัดนะครับซึ่งก็ได้มีการสรุปผลการดำเนินงานโครงการรับจำนำข้าวเปลือกในฤดูกาลผลิตที่ผ่านมานะครับว่าทำกันไปได้มอกใดนะครับแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคอย่างพ้องซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องเตรียมการเพื่อที่จะรอรับนโยบายของรัฐบาล ที่กำลังจะมีการประกาศโครงการรับจำนำข้าวเปลือกในฤดูกาลถัดไปนี้นะครับเพราะก็มี ปัญหาความ สะดวกอย่างหลายอย่างนะครับในการปฏิบัตินะฮะเราก็มารับฟังจากผู้ปฏิบัติในพื้นที่บ่ว่าจะเป็นในส่วนของทางอำเภอ ทางเกษตร ทางคณะกรรมการที่ไปทำหน้าที่ในหน้างานนะครับว่าจะเป็นผู้ ควบคุมหรือว่าผู้ประจำจุด รับจำนำในแต่ละโรงสีเข้านะแม้กระทั่งในส่วนของเจ้าของโรงสีเขาก็รับฟังนะครับบางคนก็จมว่า ไปแล้วบ่ได้ราคาตามที่กำหนดนะครับหักโน้นหักนี่อย่างนี้ก็โอ้กันไปบางทีก็บอกว่าใบประทวนจ้านะครับ
เจ้า
บางทีก็บอกว่าได้เงินจ้าอย่างต่างๆนะครับมันปัญหาสารพัดแต่ก็ต้องเอามาอู้กันว่ามันที่มันจ้าที่มันเป็นปัญหาเพราะอย่างนะครับซึ่งก็มีปัญหานักครับตั้งแต่การขึ้นทะเบียนเกษตรกร
ค่ะ
นะครับปีที่แล้วฤดูกาลที่ผ่านมาก็มีปัญหาเป็นคดีความกัน2คดีเพราะว่ามีการ
เจ้า
เอาหลักฐานของคนอื่น
มา
ไปแสดงเพื่อที่จะรับสิทธิ์เข้าโครงการ
อ๋อ
นะฮะมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับการขึ้นทะเบียนซึ่งจะต้องมีการทำประชาคมระดับหมู่บ้านระดับตำบลอำเภออย่างนั้นนะฮะทางเกษตรตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เจ้า
ต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง ทั้งหมดเนี่ยจะต้องยึดหลัก ธรรมาภิบาลอย่างที่ผมได้อู้ตั้งแต่แรกๆนะถ้าทำกันตรงไปตรงมาถูกต้องบ่ทำซิกแซกบ่ทำให้มันเกิดปัญหาเนี่ยมันก็ปัญหาจะมามีแต่ถ้าหันแก่ประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็บ่ทำกันตรงไปตรงมาเนี่ยมันก็ยุ่งยากกันนะครับต้องมาตรวจสอบต้องมาสอบสวนกัน
ค่ะ ค่ะ เจ้า เจ้า
แล้วก็เป็นเรื่องที่เสียหายแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ได้เอามาอู้กันนะครับ
ค่ะ
ได้มาสรุปถึง ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาว่ามันมีจุดอ่อนจุดแข็งมีปัญหาอย่างที่เราจะต้องเตรียมการปรับปรุงแก้ไขนะครับโดยเฉพาะในฤดูกาลหน้าถ้ารัฐบาลเพิ่นประกาศรับจำนำรอบใหม่ขึ้นมาเราจะได้เบื่อปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นนั้นให้มันหมดไป
เจ้า
เราจะได้ช่วยกันดูแลให้ พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับความสะดวกนะครับ
เจ้า
ในขณะเดียวกันเกษตรกรชาวนาก็ต้องร่วมมือตัวนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาให้มันเร็วอย่างเดียวแล้วก็จะเอาได้สตางค์เดียวโดยบ่คำนึงถึงระเบียบกฎเกณฑ์หลักฐานอะไรต่างๆก็บ่ทำให้ถูกต้องนะฮะมันก็ว่ากันไปก็ว่ากันมานะครับแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เองงาน
อย่างเดียว เจ้า
ภาระหน้าที่ก็หนัก
เจ้า
พอให้ไปทำหน้าที่ด้านนี้บางคนก็ทำได้แบบเต็มที่มันปัญหาหนักนะครับก็เอามาอู้มาจากันแล้วก็
เจ้า
เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ แล้วก็ได้สรุปประเด็นปัญหาต่างๆ ที่จะต้องประมวลรวบรวมรายงานให้ทางส่วนกลางได้ทราบนะครับ เพื่อหาทางแก้ไขในระดับนโยบายต่อไปครับ
เจ้า นั่นก็คือโครงการฮับจำนำข้าวของจังหวัดพะเยานะเจ้า เพราะฉะนั้นแล้ว อย่างตี้ถ้าเฮามีปัญหาแล้ว คิดว่าในรอบปี๋ต่อไปปัญหามันอาจจะลดลงนะท่านเนาะ
ครับ
เจ้า เฮาคงจะมาส่งท้ายกับรายการผู้ว่าพบประชาชนประจ๋ำสัปดาห์นี้เจ้า กับอันงานเปิดประตูสู่อาชีพ เป๋นก็เจ้า
ที่ยั่งยืน
ที่ยั่งยืน
ครับ เจ้า และการมีงานทำ เป็นการจัดโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยา และก็หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานของจังหวัดพะเยา เปิ้นจัดกั๋นขึ้นบริเวณสถานที่ร้านค้าชุมชนด้านหลังเทศบาลเมืองพะเยานะครับ ก็จัดระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 มิถุนายน 2 วันนะครับ เพื่อที่จะหื้อบรรดาพี่น้องประชาชน คนว่างงาน คนที่หางานทำ ละอ่อนนักเรียนนักศึกษาต่างๆ ที่เตรียมตั๋วที่จะพ้นวัยเรียนเพื่อที่จะวางแผนอนาคตว่าอยากจะเฮียนอะหยังที่มันมีลู่ทาง มีอาชีพที่ดูดีนะครับ เปิ้นก็มีก๋านจัดนิทรรศการหื้อความรู้ในวิชาต่างๆ มีก๋านอบรมวิชาชีพระยะสั้น มีก๋านสาธิตทดลองหื้อได้ปฏิบัติ แต่เจ๊านี้ วันก่อนนี่ไปดูหันหลายอย่างนะครับ เจ้า น่าสนใจทั้งสิ้นนะครับ รวมทั้งสินค้าโอท็อปต่างๆ ก็เอามาแสดงกั๋นนะครับ ก็มีผู้มาร่วมงานมากมายนะครับ ละอ่อนนักเรียนนักศึกษาก็นักนะครับ แล้วก็มีสถานประกอบการ ห้างร้าน โรงงานต่างๆ มาเปิดฮับสมัครงานโตยนะครับ โดยบ่ต้องเสียเวลาไปไล่ซอกงาน อันนี้เปิ้นเอาผู้ประกอบการนายจ้างนะมาตั้งโต๊ะฮับสมัครนะครับ อันนี้ใผสนใจก็คงจะต้องไปติดตามกั๋นนะครับ แต่ว่างานมันจัดผ่านมาแล้วนะ 13 14 มิถุนายนนะครับ อันนี้ก็เป๋นความตั้งใจ๋เฮาตี้จะหื้อคนพะเยาเฮานั้นได้มีโอกาสมีอาชีพ มีงานทำกั๋นนะครับ แล้วก็จะได้มีรายได้เลี้ยงตนเอง เลี้ยงครอบครัวนะครับ แล้วก็จะได้เป๋นส่วนหนึ่งในก๋านพัฒนาเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮาหื้อมีความมั่นคงแข็งแรง โดยเฉพาะต้องเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วย เพราะว่าจะต้องแข่งขันกั๋น ถ้าเฮาบ่พร้อมเนี่ย เฮาก๊านเปิ้นละนะ ก็จะมีปัญหาต่างๆ ตวยมาแถมนัก อันนี้ก็ได้หื้อความรู้ความเข้าใจ๋ หื้อคำแนะนำกั๋นนะครับ
เจ้า เจ้า อันนั้นก็เป๋นในเรื่องตี้หมู่เฮาได้ฮับประโยชน์นะเจ้า ถ้าอยากได้เรื่องของก๋านมีงานทำนี้ต้องสอบถามไปตี้จัดหางานจังหวัดนะเจ้า
ครับ
ตึงหมดนี้ก็คือภารกิจตี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้ทำในรอบสัปดาห์ตี้ผ่านมานะเจ้า
ครับ
วันนี้เวลาหมดเจ้า สามารถต๋ามพร้อมกับช่วงของรายการผู้ว่าพบประชาชน ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าชูชาติ กีฬาแปงนะเจ้า ติ๊ดหน้าปิ๊กมากับท่านผู้ว่าใหม่นะเจ้า ติ๊ดนี้สามารถต๋าม แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ลาไปก่อนละเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ